ไม่ได้เจอออดปลานานแล้ว มาดูออดปลาสิ เป็นยังไง เป็นออดปลาเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเป็นออดอย่างอื่น ไหนคนไหนชื่อออดปลา คนไหนชื่อออดปลายกมือขึ้น หมดการ <laughs> ข้าวลวง <laughs> หมดกันข้าวลวง <laughs> ข้าวมีน้อยนะวันนี้ ข้าวสองพ่อลูกกินเรือ เหลือแค่นี้ อ้าวฝั่งนู้น จะได้ไม่น้อยใจ อ่าได้กินกันครบแล้ว <laughs> หมูน้อยมีญาติแล้วนะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาไปดูญาติออดปลา <laughs> ญาติออดปลาคลอดเมื่อวาน วันนี้อัปเดตออดปลาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูญาติออดปลากัน เดี๋ยวพาไปดูญาติออดปลาก่อน ญาติออดปลาเป็นวัว <laughs> นี่ไงญาติออดปลา มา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  ผู้ชมอยากรู้ ญาติออดปลาคือใคร นี่ครับญาติออดปลา เพิ่งคลอดเมื่อวาน เป็นเพศผู้ เพศผู้ซนมาก ขนาดยังไม่โตนะเนี่ย <laughs> กระโดดดึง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 อยู่ตอนเช้าแม่มาตามละ แม่มาตามลูกละ อ๋อขี้แล้วนี่ โอ้โอ้โอ้ทำความสะอาดขี้ให้ลูกด้วย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะมันคืออะไรไม่รู้ สายลกสายอะไรยังไม่เสร็จเลย ดูดิ แม่เขาพยายามทำความสะอาดให้อยู่ เราก็ไม่รู้ โอเค สำหรับวันนี้ ลาก่อน ลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว ลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว เร็ว ลาคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ตามมาแล้ว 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 อย่ามา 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 ไปกินนมนู่น ไปทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยก่อน ตามมาแล้ว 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 นั่นแม่วิ่งมาตามแล้วนะ ซนมากเลยเนี่ย ขนาดยังไม่โตนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย